GrandPiece ออนไลน์ ภารกิจฮาคิเกาะ V2 ฝึกฝนตัวเองเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย เอาละครับผมกลับมาพบกัน GrandPiece สักที ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเราควรได้เวลาทำฮาคิ V2 แล้ว อยากได้หมัดเรืองแสง เราก็เลยทำการล่องเรือไปเรื่อยๆ เพื่อไปหาเกาะฮาคิ V2 แต่ในระหว่างทางมี FC ตามมาอีกแล้ว เราซึ่งขี้เกียจสู้กับมัน ก็เลยไม่สนใจมันดีกว่า มุ่งหน้าไปหาเกาะของเราดีกว่าทำการล่องเรือมาจนถึงเกาะฮาคิ V2 และตอนนี้ เราก็เลยทำการโดดลงจากเรือ แล้วก็หันไปเก็บเรือที่มันไล่ตามเรามาก่อน FC งั้นเหรอ เอารางวัลไปเลยครับพี่ เผาเรือมันให้เป็นตอตะโก เรียบร้อยเรือจม เราก็เลยมุ่งหน้ามาหาคนทำฮาคิ V2 ทำการคุยกับเขาเพราะว่าเราได้ลูกแก้วสีเขียวมาแล้วใน EP ที่แล้ว แล้วเราก็ทำการนั่งลงบนเสื่อเลย ซึ่งการทำฮาคิ V2 นี้เราต้องทำการกด spacebar ให้ตรงกับจุดสีเขียว ให้ครบทั้งหมด 20 ครั้ง มันก็ไม่ยากอะไรสักเท่าไหร่ เราก็เลยโชว์ step ออดิชั่นขั้นเทพไป พริ้วไหวเหมือนสายน้ำ กดยังไงก็โดน โหดสัตว์ แต่แล้วก็พลาดจนได้ เราก็เลยต้องมาเริ่มที่ 1 กันใหม่ แต่ตอนนี้เราต้องรีบทำเวลาแล้ว เพราะว่ามันเหลือเวลาแค่ 40 วินาที มันจะไม่ทันเอานะครับพี่ แต่ก็กดพลาดอีกแล้ว เริ่มศูนย์แล้ว สงสัยจากทรงแล้ววันนี้ไม่น่าทัน 3 วิสุดท้ายกับอีก 12 ไม่ทันเรียบร้อย อีอควายเทพเจ้าไร้ประโยชน์ กากสมกับที่แต่งตัวเป็นอควาเลยกู เราก็เลยต้องล่องเรือกับอาราบาต้าเพื่อไปหาก้อนเขียวๆใหม่ แต่ในระหว่างทางก็เจอหมึกยักษ์อีกแล้ว อยากกินทาโกะเหลือเกิน แต่ปัญหาคือทาโกะมันสู้กับ แม่งเอ่ยอควาจมน้ำตาย หลังจากที่เกิดใหม่ ก็ได้เวลามาเก็บก้อนเขียวสักที แล้วคราวนี้เราจะเก็บได้ไหม นั่นแน่เราเก็บได้สักที ได้เวลามุ่งหน้ากลับไปทำฮาคิอีกรอบหนึ่ง แต่ต้องขอเวลาซ่อมเรือก่อน เพราะก่อนหน้านี้หมึกยักษ์มันพังเรือเอาสเละเลย หมดเกลี้ยงเลย HP เรือ แต่ก็ขอแวะทักทาย FC สักหน่อย มี FC ล่องเรือมาหาเราสงสัยอยากได้ลายเซ็นอควาก็เลยแจกลายเซ็นเป็นก้อนไฟสีแดงๆไปให้ แล้วก็ตู้มกลายเป็นโกโก้ครัน แต่ไอเรือใหญ่นี่มันก็ถึกเกินปืนใหญ่แม่งยังไม่หยุดยิงเรือเราเลย สงสัยต้องเผาให้มันเป็นจุน ก็ได้เวลาบอกลาไปได้เลยไอ้ห่ายิงไม่โดนอีก เพื่อ โอเคจบไปเรียบร้อยเรือหาย ได้เวลามุ่งหน้าไปทำฮาคิจริงๆแล้ว ทำแบบทำจริงๆแล้วนะรอบนี้ นั่งเสื่อใหม่ แล้วก็เริ่มทำการกดได้รับรองคราวนี้ไม่มีพลาด โชว์ให้ดูแบบ high speed เลยครับพี่ แล้วก็2ครั้งสุดท้ายครั้งที่20เรียบร้อย ฮาคิ V2 เป็นของเราแล้วมาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรเพราะมันสุ่มสี สีที่เราได้ก็คือสีเหลืองทอง โคตรจ้าส่วนเพื่อนเราเขามีสีฟ้า คิดซะว่าสีเราสวยกว่าแล้วกัน แหม่ลองใช้ skill หน่อยกดฮาคิและใช้ skill มันดูเท่ขึ้นเยอะเลย หลังจากที่เราได้ของใหม่ฮาคิสีทอง ก็ขอเอามันออกมาใช้ในการฟาร์มเลเวลสักหน่อยแล้วกัน ทำการฟาร์มมันกับไอ้พวกคราเคนแล้วก็เจ้าทะเลนี่แหละแต่ก่อนอื่นต้องทำการล่องเรือหามันไปเรื่อยๆก่อน หาวัตถุดิบจากท้องทะเลแต่เมื่อสักครู่นี้เรือเราโดนฟ้าผ่าไฟไหม้ก็เลยต้องขอจอดแวะซ่อมสักหน่อยหนึ่งแต่ในระหว่างที่ซ่อม ปลาหมึกทาโกยากิแม่งก็โผล่ขึ้นมา แม่เหมือนรู้ว่าตอนไหนกูซ่อมเรืออยู่และเพื่อนเราก็โดนเคลี้ยงจมน้ำไป จากนั้นเราก็ทำการล่อคราเคนขึ้นฝั่งไปเรื่อยๆ เราต้องทำการตีไปแล้วก็มูฟไปเพื่อเป็นการล่อคราเคนให้มันขยับตามเรามาตีเสร็จบิน คราเคนมันก็จะโผล่มาใหม่ ไหนวะโผล่มาแล้วนี่ไง ทำการล่อมันไปเรื่อยๆจนมาถึงฝั่งเพราะว่าถ้ามันถึงฝั่งเราจะยืนตีแบบสบายๆชิวๆไม่ต้องกลัวจมน้ำอีกต่อไป เราก็ทำการกินทาโกยากิแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วบวกกับว่าเราใช้ผลไฟพอดี คิดว่าเป็นการย่างปลาหมึกให้สุกไปในตัว ย่างให้เกรียมขอแบบหอมๆเลยนะครับพี่กินหมึกหอมๆแต่ในขณะที่เรากำลังจะราดซอสก็โดนมันจับเคลี้ยงออกมาเป็นลูกขนุนเหมือนเดิม สงสัยไม่อยากโดนกิน ต้องย่างให้มันสุกกว่านี้ แต่แล้วในที่สุด หมึกย่างทาโกยากิตัวนี้ก็ได้เวลาลาโลกไปเป็นหมึกแผงลอยอยู่บนรถเข็นหมึกบด ลาก่อย หลังจากฆ่าหมึกเสร็จเราก็มาทำการ AFK ล่าต่อแต่กลับกลายเป็นว่าคราวนี้เป็นปลาไหลญี่ปุ่นที่โผล่มาแทนหลังจากกินทาโกยากิเสร็จก็จัดข้าวหน้าปลาไหลต่อ ล่อปลาไหลขึ้นฝั่งเหมือนเดิม แต่คราวนี้คือบอกตรงๆแม่งเกิดโคตรใกล้ระดับ High Definition เลยนึกว่ากด HD เกิดใกล้ไปไหนหน้าจุ่มกำแพงเลยมึง เราก็ตีง่ายครับอย่างนี้ใช้ทุก skill ง่ายๆเลยโดนทุก skill ไม่เหมือนตาตะกี้แม่งโดนแค่2 skill คราวนี้ไม่ว่ากด skill อะไรก็โดน สบายดีครับผมเสาเพลิงก็ต้องมาแล้ว ต่างคนต่างใกล้ตายเลือดแดงทั้งคู่มาดูว่าใครจะตายก่อนกันแล้วก็เป็นเราที่ใช้ skill เสาเพลิงย่างปลาไหลไปเป็นที่เรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่งอิ่มท้องวันนี้ แต่หลังจากนั้นเราเดินทางกลับมาที่โลกหนึ่งกลับมาที่เกาะเงือกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราต้องทำการเลเวลตันให้ไวที่สุด มันจะมีอีเวนต์พิเศษเกิดขึ้นซึ่งมันจะมาใน EP หน้า รอดูได้เลยว่ามันเป็น EP อะไร รับรองแปลกใจแน่นอน เราก็ได้ทำการลงมาที่ใต้ท้องทะเล อาควาเทพธิดาแห่งน้ำก็ทำการเรียกดวงอาทิตย์ออกมาใต้ทะเลแล้วก็โจมตีใส่มนุษย์เงือก What มันดูขัดแย้งแปลกๆไหม แต่อาควาของเราก็ทำการขว้างดวงอาทิตย์แบบนี้ไปเรื่อยๆ ขว้างเป็นลูกรักบี้เลยครับ ขว้างไม่พักจนในที่สุดตอนนี้ก็เลเวลตัน 425 ออกมาด้วยท่ากบ เกมบั๊กได้สุดยอดมาก หลังจากที่เลเวลตันเราก็กลับมาที่มารินฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาทำการฟาดหนวดขาว ทันทีที่หนวดขาวมันออกมาจากน้ำแข็งเราก็นึกขึ้นได้ว่ามันใช้ท่าไม้ตายนี่หว่า รีบหนีออกมาให้ไวเลยครับผม แล้วสึนามิมันก็มา เทพธิดาแห่งน้ำที่กลัวน้ำ เอาวะ มีอะไรจะขัดแย้งมากกว่านี้ไหม กลัวน้ำไม่ว่าใช้ไฟในการโจมตี สุดยอด เรียกดวงอาทิตย์มาโจมตีหนวดขาว ฟาดมันเข้าไป ใช้การโจมตีระยะไกล ระยะใกล้ให้เพื่อนเราเข้าไปแทง เราใช้ skill ต่ออย่างเดียว นี่แหละการต่อสู้ที่สุดยอด เข้ามาใกล้ก็เสาเพลิงไปสิครับ ทำการปล่อยหมัดแย็บออกไปเรื่อยๆ เข้ามาใกล้ก็เสาเพลิงเหมือนเดิม แม่แต่ปัญหาคือเดินเจ็บแผลอยู่ รอจังหวะรีเลือดให้เพื่อนเราลุมสกรรมมันไปเรื่อยๆ พอเลือดรีมาสักพักหนึ่งก็เข้ามาจู่โจมได้แต่หาไม่เจอก็เลยเปิดฮาคิสังเกต แต่ตอนที่เราเปิดฮาคิสังเกตไอ้หมอนี่มันเรียกสึนามิพอดี เราที่ครึ่งโดดไม่ทันก็เลยทำการกดเทคไคกดติดแล้วแม่งชาร์จ ulti ต่อหน้าอีก โอ้โหรีบหนีให้ไวเลยครับผมวงแตก แต่เหมือนกับว่ามันมีความอาฆาตแค้นจงใจวิ่งมาหาเราแล้วก็จับเรากดลงพื้นแหม่สุดยอดแค้นฝังหุ่นจริงๆ เราก็เลยทำการรักษาระยะห่างเหมือนเดิมแล้วก็ยิงต่อไปเรื่อยๆแต่ปัญหาคือมัน teleport มาเอาเราอีก จับคอกูกระแทกพื้นอีกแล้ว เฮ้ย คุณพี่จะเอาผมคนเดียวไม่ได้นะครับ กระทืบเสร็จไม่ว่าปล่อยกระสุนวงจักรใส่กูอีกโอ้โหเดินเจ็บแผลอีกแล้วแม่งเอ่ยเพิ่งฟื้นเมื่อกี้ คราวนี้เรารอให้เลือดเรารีโคตรเยอะเลยแล้วค่อยกลับมาสู้กับมัน เพื่อนเราก็สู้มันจนมันใกล้ตายแล้ว ได้เวลาปิดฉากทันที พยายามกด skill ใส่มันไอ้หมอนี่มันชาร์จ ulti ต่อหน้าเลย วงแตกเหมือนเดิมใกล้ตายแล้วยังมีพิษสงอีก หนีออกมาได้ไม่มีใครโดน skill ได้เวลากลับไปสู้มันใหม่ ตายสักทีเถอะครับผม ต่อ skill เหมือนเดิม เรียบร้อยชนะมันได้แล้วคราวนี้เราได้ของที่ดีมากๆมาด้วย ซึ่งมันก็คือบีเซนโตะนั่นเอง ซึ่งโคตรเท่เลยครับผม แต่ปัญหาคือเรายังไม่ได้สัก skill เลยเพราะว่ามันต้องเรียนรู้ skill นี่แหละ ค่อยมาเรียนรู้ใหม่แล้วกัน และในตอนนี้เราก็จะทำการมุ่งหน้าไปที่โลคาไอแลนด์สำหรับภารกิจต่อไป ซึ่งรอดูใน EP ถัดไปได้เลย สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครับผม